อ้าว แล้วกูตายอีกแล้วเนี่ยเฮยโยสวัสดีเด็กๆหนุ่มๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักมีนะครับอยู่กับผม Beauty อยู่ผม Beauty Channel โอเคโอเคสวัสดีน้องผมด้วยนะเรามาเล่นเกมนี้อีกแล้วนะ สนุกดี <laughs> เลยถ่ายต่อนะถ่ายต่อ ไม่รู้นะว่าจะลง YouTube ได้หรือเปล่าคลิปที่แล้วอะถ้าลง YouTube ไม่ได้ก็คือ ก็ตีเป็นว่าผมไม่ได้ถ่ายแล้วกันเนาะไม่รู้ว่าลง YouTube ได้เปล่า ลงได้ก็ดีเนาะคลิปที่แล้วเนาะอะไรของมึงลงไปเลย เอาแล้วกูก็จะนั่นเหรอมันยังเหลืออีกสองคนไม่ใช่หรืออ๋อกูก็ตายแล้วนี่หว่าด่านนี้ได้นะด่านนี้ได้ สวัสดีเหลือง พ่อมึงอะอืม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 มาแต่เราจะเล่นเป็นปืนกลบ้างนะตาหน้านะแอบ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 ดิโอ้ยเฮ้ยยิงหันไปกูเอาปืนแบบ <laughs> แตกเลยกูตาหน้าเล่นปืนกันบ้างนะปืนกลนะปืนกลเนี่ยปืนกลแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ได้นะไอ้เขียวจะฆ่าเขียวเดี๋ยวนี้เลยเพราะกูเป็น impostor มาไอ้เขียวใช่ไหมมึงไอ้เขียวใช่ไหมมึงมานี่มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อยแม่งเลยนี่แน่ใช้ปืนนี้บ้างนะโป้งปรรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ได้ตั้งหลักเลยไอ้หำต่อยต่อยแม่งจะเอาปะล่ะจะเอาไงล่ะจะเอาไงล่ะต่อยแม่งผักแตกเลยเออกูตายกูตายกูตายตายตายแน่โอ้โหโดนหัวลองดูกันนะว่าผมจะซื้อปืนอะไรได้บ้างไปดูกันดิปืนนี้เราเท่าไหร่โอ้ย 5,000 เป๊ะเลยนี่เท่ว่ะปืนนี้หล่อเท่สไนก็ได้เยเด้อเอาปืนไหนดีปืนนี้ปืนนี้ปืนนี้ หมวกก็ซื้อได้นะ อ๋ออันนี้สามารถซื้ออันนั้นได้ โอ้หมวกแต่ละใบแม่งโคตรแพง มันช่วยอะไรได้วะ ซื้อนี่ดีไหมอ่ะซื้อเนาะไป ทำเพื่อท่านผู้ชมเนี่ยมา ซื้อแม่งเลย นะปืนนี้เนาะเออ เรื่องเป็นปืนยังไงไม่เคยใช้เลย อ๋อ เฮ้ยก็ดีก็ดีดีอยู่ดีอยู่ ยิงถึง อ่ะกูตายอีกแล้ว ยังชอบเลย อือฮึ เออเนี่ยมันมีที่แอบอยู่ แบบแอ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 บเดี๋ยวกูตกเดี๋ยวกูตก โอ้โหแอบได้อย่างสบาย ตากูบ้างมึงตากูบ้างสนุกกันนักใช่ไหม สนุกกันนักใช่ไหม บงบงบง ปง อ่ะมาต่อมัดก็ได้มา อันนี้กูให้ว่านให้มึงใช้ปืนเลย ตากูบ้าง <laughs> ไม่ยิงหัวมึง ยิงแม่งเลย ได้นี้ได้ ออกไป มาปืนมาอยู่กู มาอยู่กู มาต่อหมัดก็ได้มา บอกเฮ้ยแล้วกูไปส่งให้ปืนมันทำพ่อมึงเหรอ มาดิมาดิมาดิ เอาดิมาดิเอาเอาเอา เอาเลยมาดิมาดิปืนศึกปืนศึกกันอะ มา เอาดิ กูให้มึงปืนเลยมา ว่ากูให้มึงปืนเลย มาดิ มาดิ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 ก็มาดิเออ กูให้มึงปืนเลยนะโอ้ทำไมไก่อย่างมาตัวเอง เฮ้ยต้องเอาปืนนี้ต้องเอาปืนนี้ อ้าวตาย ปืนนี้ดีนะปืน100 นัดเนี่ยดีเลยผมบอกเลย เอาปืนนี้ปืนนี้ปืนนี้ ตูม ตูม ตูมตูมตูม กูแพ้ สนุกไหมล่ะมึงยิงยันยังเหมามันเหมามันเหมาเหมา เอ้ยไอเหลืองกูแค้นไอเหลืองใช่จำได้อยู่ เดี๋ยว ลูกซองลูกซอง ลูกซองเอาลูกซอง ลูกซองนี้มันดีเว้ยท่านผู้ชมยิงแล้วแบบ ยิงแบบเนี้ยแหละ ชนะ <laughs> ชนะอีกแล้ว อัดหัวแม่งเลยยิงอัดหัว เอากูไว้เอาชนะ แล้วกูก็แพ้ไอ้แล้วกูก็แพ้ไปด้วย เฮ้ยไปโดนกันเปิดศึกกันข้างล่างมาเพื่อนของเปิดศึกเปิดศึกด้วยคน เอาชนะเฉย เดี๋ยวโอ้ยปืนกู ไอสัตว์เอาปืนกูมาโอ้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  โอ้ยโอ้ยแอบแอบแอบยอมต้องยอมเสียเลือดตัวเอง โอ้โห แม่ง ได้ กูจริงแล้วมา กูเอาจริงแล้วนะขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนะเอา <laughs> ยิง อะไรว่าใช้ลูกซองยิงยิงแล้วตัวเองตัวหลังตัวเองก็ดิ้นดิ้นดิ้นออกไปนะ ตังค์ไม่เท่าไหร่ โอ้ตังค์ได้แค่นี้100เดียวถ้าได้1,000ผมจะไปอัพปืนแล้วนะ ตากูบ้างมาตากูบ้าง สนุกกันนักใช่ปะ สนุกกันนักใช่ไหม นี่เนี่ยยิงแม่งใส่หัวแตก ขอยิงดิขอยิงดิหมั่นไส้หมั่นไส้ เดี๋ยวอยู่ใจเย็นอยู่ จังหวะได้จังหวะได้ต่อยแม่งเลยโอ้ยเลย โอ้ยวีวีวีมา อัพอัพอัพไปเลยอัพไปเลยปืนจะได้แรงขึ้นนะเว้ยถ้ายิงอัพ วิแรงเกิน แรงเกิน แรงเกินแรงเกินแรงเกิน เมื่อกี้เห็นว่าขึ้นรถไปยังรัวเลยอะ กระสุนจำได้ว่ามันมีเท่าไหร่วะจำไม่ได้ละ เฮ้ยกระสุนเพิ่มมาเพิ่มขึ้นนะ คิดว่านะ <laughs> ยิงกันกูยังเมามันเลยพวกมึง เอ้ย มีที่แอบ เฮ้ย ขอเปลี่ยนปืน เอาไปดิ เอาปืนดิ ทำไมไม่เอาปืนวะ งั้นกูเอาแล้วกันนะ มึงควายเปล่าวะเพื่อน ยิงอย่างเงี้ย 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 ยิง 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 ยิงแบบเนี้ย ยิงแบบเนี้ย มาดิ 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 เอาเลย อะไรของมันวะ ยิงอัดแม่งเลย มาดิ เหลือแค่ขวดนั้นอะ เอ้า โอ้ย อุตส่าห์จะโชว์เทพสักหน่อย ลาเล่นอีกสองตาพอนะ สองตา สองตา ดู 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 อ้าว เฮ้ย แตกเลยกู โดนหัว โดนหัวเข้านะ สไน โดนสไนหัวเข้า ไอ้ด่านนี้ มันต้องสักหน่อยแล้วล่ะ เฮลโหล ปอง อ๋อ เอาดิ เอาดิ กูให้มึงปืนเลยเนี่ย แล้วปืนดีๆ มันหล่นมานะ ไอ้ปืนนู้นก็ได้ เอ้า ยังไม่ทันได้ยิงเลย น้ำ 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 ยิงอย่างรัว แตก อู้ น้ำ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว กูจะมาปืน เอาปืนกู ปืนกู ปืนกู โอ้ เดี๋ยว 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 <coughs> ยังไม่ทันได้เริ่มเลย เฮ้ย นี่ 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 เออ นี่ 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 ปืนนะ ถึงกับดิ้นเลยนะ น้ำ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว อยู่ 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 ใจเย็นๆ อยู่ มึงจะเอาไงอะ มึงจะเอาไงอะ เล่นเหรอ เล่นเหรอ <laughs> ตาย ได้ ไอ้สีเขียว มึงจำไว้ เล่นเองนะ นิสัยนี้ทำเองนะ โอ้โหแตก ใครชนะวะ มา อีกสักตาเดียวพอแล้ว เหลืองชนะ ไอ้เหลืองเนี่ย เกลียดเขียว ไอ้เกลียดเหลือง ไอ้เหลืองกูเกลียดมึง มึงเข้าใจไหม กูเกลียดมึง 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 โอ้ย ปืน ไอ้สัตว์ปืนกู มึงเอา แตก มาตารอบสุดท้ายพอ เร็วๆ ดีวะ รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย เอาดิ ต่อยแม่งเลย เอาเปล่า ต่อยเปล่า ยูชอบหนีอะ ยูไม่ชอบหนีวะ มึงเสร็จปืนนี้กูแล้ว เสร็จกูแล้ว มึง เสร็จกูแล้ว เสร็จกูแล้ว ก็จบแล้วนะครับ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ผมหน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมลงคลิปใหม่ๆ ต่อไปเรื่อยนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว